ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักแล้วก็เคารพทุกๆท่านเลยนะครับผมก็กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเราไอแอนแฟรงค์เฟิร์ตนะครับผมได้ประกาศคว้าตัวดอนนี่ฟานเดอเบ็คเข้ามาร่วมทัพด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้นะครับและใส่เงื่อนไขซื้อขาดไว้ด้วยอีกต่างหากนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าตัวจริงๆนะครับที่หาทีมที่ให้โอกาสเจ้าตัวนั้นได้ลงเล่นได้เสียทีนะครับหลังจากถูกดองในม้านั่งสำรองยาวนานเหลือเกินที่ยูไนเต็ดนะครับโดยกองกลางชาวดัตช์นะครับผมได้รับโอกาสลงสนามเพียงน้อยนิดเอามากๆเลยนับตั้งแต่เจ้าตัวนั้นย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันยี่สิบ นะครับผมโดยเฉพาะฤดูกาลนี้นะครับตัวเขาไม่ได้ลงตัวจริงเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับยิ่งอยู่ยิ่งวิกฤตจริงๆนะครับผมขนาดเปลี่ยนเฮดโค้ชแล้วอะไรต่างๆแล้วขนาดได้เอริกเทนฮากนะครับซึ่งเป็นเจ้านายเก่ามาคุมทีมเนี่ยยังไม่ใช้งานเจ้าตัวนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ผิดคาดพอสมควรนะครับและล่าสุดนะครับผมอดีตเด็กปั้นอนาคตไกลของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมนะครับได้ตัดสินใจย้ายซบอินซีแดงดำเพื่อที่ได้รับโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนั้นต้องการที่จะติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปทำศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่จะมีในช่วงกลางปีนี้นะครับก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรปด้วยนะครับโดยทั้งนี้นะครับผมค่าตัวแล้วก็เงื่อนไขซื้อขาดของดีลนี้จะอยู่ที่ราวๆ สิบเอ็ด ล้านยูโรบวกโบนัสอีก สาม ล้านยูโรนะครับผมเอาละครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรายงานข่าวสารประจำวันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับรวดเร็วกระชับฉับไวไม่ยืดเยื้อก็ต้อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเรานี่แหละครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ